รวมกระบะหน้าหล่อ REVO PRERUNNER กับราคาที่นำเสนอเริ่มต้นเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ผมอยู่กับการรวมตัวของกระบะหน้าหล่อกระบะยอดนิยมแห่งยุค นั่นก็คือ REVO นะครับ REVO ตัวนี้เป็นตัวยกสูง PRERUNNER คัดมาให้ดูสี่คันสี่สีด้วยกัน แต่เรามีที่ร้านอ่ะมีเยอะมากนะครับประมาณสักสิบกว่าคันแต่วันนี้คือเราคัดสีที่ไม่ซ้ำกันกับราคาเริ่มต้นที่ผมจั่วหัวไปคือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ต้องบอกว่าเป็น PRERUNNER ยกสูงนะครับเป็น สองจุดสี่ Smart Cab เป็น สองจุดสี่ Smart Cab กับราคาที่เล้าใจแน่นอนอ่ะเริ่มต้นที่คันแรกเลยกับที่เราได้พูดไป กับราคา สี่เก้าเก้า บอกเลยว่าล็อตนี้นะล็อตนี้มาราคาถูกขนาดนี้ช้าไม่ทันแน่นอนใครที่มองหา กระบะยกสูง Smart Cab เปิด cab ได้เนี่ย ไม่ผิดหวัง มาดูที่คันแรกกันก่อนเลย ทีนี้เป็นสีเทาเป็นสีบอลเทาเป็นสีเทานะครับ สีเทาอ่อนสีเทาอ่อนคันนี้เป็น สองจุดสี่ J Plus PRERUNNER ปี สองพันสิบแปด นะครับปี หกสิบเอ็ดนะสองห้าหกหนึ่งมาดูกันอย่างรวดเร็วเรามีหลายคันวันนี้ confirm สภาพให้ก่อนหลายคนตกใจว่าขายถูกเหลือเกินรถมีปัญหาหรือเปล่าต้องบอกว่ารถพวกนี้ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ครบ นะ warranty ศูนย์ยาวๆนะครับพอรถเพิ่งครบปีนี่เองนะอีกสองปีนี่เองเหลือยาวๆเลยน็อต ไม่ขยับ คือภาษารถมือสองเขาเรียกรถสวยเดิมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับอันนี้การันตีให้สำหรับคันแรกสี่เก้าเก้า นี่ นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะ สองจุดสี่ ดีเซลนะจ๊ะ สอง จี ดี เอฟ ที วี ตัวนี้ สองจุดสี่ ก็คือบล็อกเดียวกันทั้งหมดคือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นะอันนี้คือ confirm สภาพให้ก่อนสำหรับคนที่ อยู่ทางไกลนะไม่สะดวกมาดูรถสามารถซื้อได้เลย สามารถซื้อเลยกับเจ้าหน้าหล่อตัวนี้ ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด อันนี้คือเดิมๆนะครับมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานตามรถมือสองแต่ราคานี้ผมบอกเลยว่า มันฮอตมากแน่นอน ฝากคนที่ติดตามอยู่นะครับสำหรับ หน้าหล่อหาหน้าหล่ออยู่ไปดูเลขไมล์ ต่อมาจุดขายจุดต่อมา สองหมื่นเก้าพัน กิโล สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หก กิโล สำหรับรถราวๆสองปี อันนี้คือ ใช้น้อยนะใช้น้อยเลยนะสภาพภายในก็จะเป็นโทนสีดำอยู่แล้วแหละสำหรับโทนของ Rocco เนี่ยไอโทนของ REVO หน้าหล่อเนี่ยนะครับโทนสีดำเป็นเบาะผ้าสีดำนะเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ ก็จะมีโหมดเหมือนกัน โหมดการ ขับขี่เหมือนกัน มันจะเป็นโหมด Eco Mode หรือโหมด Power Mode นะสำหรับคนที่ต้องการใช้ความเร็ว แต่คุณสมบัติของ Smart Cab ของ โตโยต้าเนี่ยเห็นไหมมันกว้างเวลาเรานั่งเนี่ยหัวจะไม่ชน เนี่ยมาตรฐานเลยนะนี่เมตรเจ็ดสิบสองนั่งสบายๆนะครับอันนี้โชว์โชว์ให้ดู บันไดข้างมีมาให้เรียบร้อย แต่รุ่นนี้นะรุ่นนี้โดยปกตินะโดยธรรมชาติก็คือ อ่ามันจะไม่มีกันชนหลังฮะ J พัท Prerunner แต่คันนี้ ไปจัดมาเรียบร้อยแล้ว นี่มีกันชนหลังให้เรียบร้อย นี่คันนี้ไม่มีกันชนเห็นไหม J พัทเห็นไหม อ่าสำหรับคันแรกอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากได้นะ สองจุดสี่ J พัท Prerunner สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดาไมล์ สองหมื่นเก้าพัน กิโล สี่เก้าเก้า เอาไป แจ่มๆไปเลยสำหรับตัวยกสูงตัวแรกสีเทาอ่อนนะมาต่อไปเลยเดินไปข้างหน้าเลยสีเทาดำเทาเข้มเทาควันบุหรี่เทานกพิราบแล้วจะจะเรียกว่าเทาไหนก็แล้วแต่ อ่ะคันนี้คันนี้ดูกันเลยด้วยกัน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคันนี้ได้ปีเลยนะ คันนี้นี่ปีสิบเก้านะปีสิบเก้าปลายปีสิบเก้าปลายปีแล้วมาจด มาจดปีหกสามอืมมาจดปีหกสาม confirm สภาพให้ทุกคัน คือรถที่เดิมๆรถที่เดิมๆซื้อไปใช้สบายๆใจนะครับ กับ warranty ศูนย์ยาวๆเหลือๆนะนี่ไง December สองพันสิบเก้านะปีหกสองจดหกสามเลยจดวันไหนนี่ วันที่หกกุมภาพันธ์หกสามฉะนั้นแล้ว warranty ยาวๆไปเลย ซื้อใช้สบายใจใช้ยาวๆและผม confirm ให้ว่ารถ น็อตไม่ขยับ เดิมๆนะ อันนี้คือเทา ควันบุหรี่เทานกพิราบเทาเข้มเทาดำ แล้วแต่จะเรียกเทานะครับ สภาพพวกยางเยียงไม่ต้องห่วงหรอกรถแค่ปีสองปีใช้อย่างยาวๆครับ แต่สำคัญก็คือผม confirm สภาพแล้วก็เลขไมล์รถให้ก่อนซึ่งเป็นจุดสำคัญคันนี้ไมล์สามหมื่นสามร้อยห้าสิบกิโล สามหมื่น สามร้อยห้าสิบกิโล นะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเอาไปเท่ากันเลยนะไม่กว่าแต่ว่าโอเคละนะสีเทา นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทต้องบอกว่าราคานี้ นะถ้าซื้อสดยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเป็นรถนิติบุคคล อันนี้แจ้งในคลิปเลยเพราะแฟนเพจแฟนคลับบอกว่าให้แจ้งทุกคันในรถที่เป็นรถบุคคลธรรมดาหรือรถนิติบุคคลให้แจ้งให้ชัดเจน อันนี้ผมพาชมไปแบบรวดเร็วเพราะว่าผมไลฟ์สดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ก็ firm สภาพให้ firm เป็นคลิปสั้นให้สำหรับคนที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ต้องว่ารถนี้เป็น สองจุดสี่ เป็น สองจุดสี่ ทั้งหมด สองจุดสี่ ดีเซลทั้งหมดนะ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าทั้งหมดเลยทุกคันเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นขับสองก็เหมารถมาเลยมาโชว์กัน สำหรับสองคันแรกนะสำหรับคนที่ชอบสีเทา จัดไปเลยสี่เก้าเก้านะสี่เก้าเก้าเท่านั้น นะรับรองว่าฮอตสุดๆถามว่าซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดแหละถ้าซื้อผ่อนเนี่ยเครดิตดีๆเอาไปขับเลย ผ่อนเอาเลยนะครับงวดน่าจะประมาณสัก แปดพัน ประมาณนี้ ใครที่จะมองหาอยู่จัดเลยอย่าไปอย่าให้เสีย สำหรับสองคันต่อมาแน่นอนละเป็นสีขายดีแน่นอนนั่นคือขาวดำนะกินกันไม่ลงเป็นสีที่หลายคนชอบซื้อนะครับ นะโดยส่วนตัวผมก็ซื้อสีขาวเหมือนกันนะ จัดมาแบบยินหยางแต่ต่างกันที่ตัวสีดำเป็น E พัดนะครับเป็น E พัดเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light แล้วก็ตัวนี้เป็น J พัดสีขาวเป็น J พัดสีขาว แน่นอนว่าคันนี้จุดขายของเขาก็คือ เลขไมล์เอาดูเลขไมล์ก่อนนะครับก่อนไปดูห้องเครื่อง เพราะว่าอยากให้ดูเลขไมล์ก่อนเพราะอะไรคันนี้มันไมล์หมื่นกิโลไง จริงๆไมล์ไมล์ไมล์พวกเพื่อนๆที่จอดอยู่ข้างกันเนี่ยไมล์สองหมื่นกิโลก็ไม่เยอะนะแต่คันนี้มันก็ได้ไมล์น้อยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยเก้าสิบสองกิโลหมื่นเจ็ดรถวิ่งอยู่หมื่นเจ็ดสภาพไม่ต้องพูดถึง กิบกิบนะครับกิบกิบ กิบกิบแจ่มแจ่ม แน่นอน จริงๆสีขาวเนี่ยมันเป็นสีที่นะเวลาเป็นรอยขีดข่วนหรืออะไรเนี่ยมันจะเห็นรอยชัดจริงๆคันนี้มาผมว่าจะรีวิวตั้งนานแล้วแหละไม่จริงๆไม่หมื่นเจ็ดไปเก็บงานอยู่รอยมันเยอะ สีดำก็เหมือนกันเห็นไหมมันจะเป็นรอยขนแมวเนี่ยจริงๆมันขัดได้สีขาวนี่ยิ่งชัดเลย ยิ่งดูฝากระโปรงเนี่ยเวลาโดนสะเก็ดหินเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็ไปพยายามไปเก็บงานไปขัดมาแล้ว แต่ confirm สภาพให้สวยเดิมแน่นอน แจ่มๆแน่นอน นี่ ก็ สิบแปดจุดสิบเก้า นะคันนี้นะ สิบแปดจุดสิบเก้า สำหรับไมล์หมื่นกิโล ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคือราคาค่าตัวของเจ้ารีโวหน้าหล่อสีขาวไมล์หมื่นเจ็ดพันกิโลคันนี้นี่ December ปีสิบแปดก็คือปีหกหนึ่งจดปีหกสองนะจดสิบสองสิบเก้าเลย อันนี้เอาไปแจมๆเลย บันไดข้างกันชนหลังมีให้เรียบร้อยนะคันนี้นะมีให้ครบ นี่ไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วมันมีคลิปสั้นคลิปยาวสลับกันนะครับ ผมจะไปทำคลิปตอนนี้ทำคลิปแยกกันทำคลิปแยกกันให้มัน ได้มีการดูรถที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับดูเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้นเพราะโดยส่วนใหญ่รถมือสองก็คือผมจะ confirm สภาพนะส่วนใหญ่เน้นการ confirm สภาพมากกว่าเพราะนี่รถเข้ามาเยอะมาก <laughs> จริงๆอยากจะลง detail ให้ครบทุกรุ่นทุกคัน แต่ว่าตอนนี้คือถ้ารถพวกนี้รถปีสิบแปด สิบเก้าถ้า confirm ว่าเดิมเนี่ยซื้อไปใช้มันก็สบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายผมขายไปผมก็มั่นใจว่ารถไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยๆล่ะ warranty ศูนย์ยังเหลือเพียบเพียบเพียงเพียงฟูฟูเลย นะอันนี้ มา option ดีขึ้นมาหน่อย option ดีขึ้นมาหน่อยอย่างน้อยๆก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์บันไดคงบันไดข้างกันชนหลังมีมาครบหมดตัวนี้ ตัวนี้เป็นปี สิบแปด นะเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า เช่นเดียวกัน November สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า จุดหกสอง สองจุดสี่ ดีเซลเหมือนกันน็อตเดิมไม่ขยับเหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สำหรับ E พัท Prerunner Smart Cab ขยับขึ้นมานิดนึงเป็น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคือราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้บอกก่อนแล้วก็มาดูเลขไมล์กัน จะเอาแบบให้รวดเร็วที่สุด <laughs> นะ สี่คันรวด ให้รวดเร็วได้กระชับที่สุดนะจุดขายเลขไมล์ราคาเท่าไหร่นะครับจัดมาให้เลย นะ คันนี้วิ่งอยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโล สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก กิโล อันนี้คือรถพวกนี้ไม่ต้อง อ่านะพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเยอะการันตีว่ารถสวยเดิมทุกคันนะครับรถสวยเดิมทุกคัน มีครบทุกสีอ่ะวันนี้นะจัดมาให้ครบเลย เทาเข้มเทาอ่อนขาวดำมาจัดมาให้แจ่มๆเลย นี่ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยโดยปกติผมต้องบอกว่าถ้าเป็นตัว J พัทเนี่ย คือเขาจะไม่ให้กันชนหลังมานะส่วนใหญ่ไปซื้อติดเพิ่มหรือซื้อจากศูนย์แต่ถ้า E พัทเนี่ยคือกันชนเขาให้มาครบหมด นะกันชนครบหมดแล้วก็จะมีกล้องนี่ให้ดูด้วยนะครับก็จะมีกล้องถอยอันนี้คือ option ที่เพิ่มเติมเข้ามาหลายคนสงสัยว่าที่ทำไมราคามันแตกต่างกันอย่างรถใหม่ราคามันก็ต่างกันน่าจะต่างกันเกือบแสนอยู่นะนะครับถ้า J พัทกับ E พัทนะครับก็เลยราคาโอเคละมือสองก็ไม่ต่างกันไม่เยอะนะครับห้าหกหมื่นไม่ต่างกันเป็นแสนขนาดนั้นก็ฝากไว้เลยสำหรับคนที่มองหากระบะหน้าหล่อ มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้ ไม่เฉพาะตัวสูงนะมีครบทุกตัว มีครบทุกตัวที่เป็นตัวหน้าหล่อปี สิบแปด ขึ้นมาเนี่ย Revo Smart Cab Revo Z Edition Revo สี่ประตู Revo Rocco มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ท่านไม่ผิดหวังและท่านจะได้ซื้อรถที่คุณภาพและก็ปีใหม่ๆไม่น้อยๆแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะ subscribe ไปเลยแล้วท่านจะไม่พลาดการรับชมรีวิวรถมือสองรถเข้าใหม่ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์แล้วก็เพิ่มเติมมีการไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆนะสำหรับรถเข้าใหม่ที่มาเป็นล็อตแบบนี้ฝากสี่คันนี้ไปเลยสำหรับราคาเริ่มต้นเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับรถไม่ถึงสองปี รถไม่ถึงสองปีนะ warranty ยาวๆกับราคาสุดคุ้มค่าบอกเลยประหยัดไปนะน่าจะหลายแสนอยู่นะนะสองแสนต้องมีอย่างน้อยนะครับต้องบอกอย่างนี้ โอเคละสำหรับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับรถ confirm สภาพให้ราคาเรียบร้อยเลขไมล์เรียบร้อยปีรถเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้สอศักดาฝากไว้ด้วยนะครับใครโทรมาสายตรงเลยก็ได้ถ้า add ไลน์ไม่ขึ้นนะครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้าครับนั่นคือเบอร์โทรของผมนะครับโทรสายตรงเข้ามาเลยหรืออาจจะไม่ได้ก็เบอร์ผมขึ้นอยู่ในช่องอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้รีโวหน้าหล่อ Prerunner กับสอศักดาสวัสดีครับ